กเข้าร่วมนะครับ คือวงในนะครับ วงในเขาจะเรียกอย่างเดียวนะครับ ไม่มีคู สวัสดีครับ วันนี้ก็มาพบกับจักรพงศ์เช่นเคยนะครับ วันนี้ มีเรื่องที่จะมาเล่าให้พี่น้อง FC ได้รับฟังนะครับ รับชมนะครับ ก็ มีน้อง ถามมาว่า นกที่ได้มาจากอาจารย์ต่างๆนะครับ บางอาจารย์ก็ดีก็จวดนะครับ บางอาจารย์ก็ได้มาพอนกเข้าร่วมนะครับ คือวงในนะครับ วงในเขาจะ เรียกอย่างเดียวนะครับ ไม่มีคูเขาขึ้นมาบนหลังเพนียดแล้วนะครับ เกาะบนหลังก็ไม่คูนะครับ เป็นสาเหตุอะไรที่น้องเขาถามมานะครับ ก็จักรพงศ์จะชี้แนะให้พี่น้อง FC น้องๆมือใหม่ได้รับชมนะครับว่า มันเป็นเพราะเหตุใด เขาถึงเป็นแบบนั้นนะครับ ก็หนึ่งนะครับ นกบางทีอาจจะเรื้อต่อนาน ไม่คูนะครับ เคยอยู่ใกล้กับนกสองนะครับ เคยอยู่ใกล้แขวนกับนก ที่อยู่บ้านแขวนติดกันเลยนะครับ นกต่อเขาไม่ควรที่จะเอาไปอยู่ใกล้กันนะครับเขาจะชินหน้ากัน จะมีแต่ขันเรียกลงคอนขันเรียกนะครับ จะไม่คูนะครับ นี่เหตุผลนะครับข้อที่สองนะครับ ข้อที่สามนะครับ ออกอาการนะครับ ออกอาการ ไซขนให้ท่าหันหลังให้นะครับ อาจจะเป็นตัวเมียนะครับ ถ้าลักษณะนั้นนะครับ แต่ถ้ายังขันยังเรียกอยู่ ก็ไม่แน่นะ อาจจะเป็นตัวเมียก็ได้ เขาจะไม่คูนะครับ เขากลัวจะตัวผู้นกป่าจะหนีนะครับ เขาเรียกจะไม่ให้ผสมพันธุ์นะครับ นี่แหละคือเหตุผลนะครับ แล้ว ทีเนี้ยวิธีแก้นะครับ วิธีแก้แบบไหนนะครับ น้องก็ถามมา ที่อยู่บ้านเคยแขวนใกล้กันแค่เมตรหนึ่งหรือศอกหนึ่งที่ห่างกันพอมันเห็นหน้ากันอยู่นี่แหละครับ ขันครับนก เขาขันไปขันไปขันไปแล้วเขาก็ เป็นอาการเบื่อนะครับ เบื่อก็นั่งนอนเฝ้ากันนะทีนี้ นี่ลักษณะนะครับ นอนเฝ้ากัน พอเฝ้ากันเสร็จ ตื่นขึ้นมามาเจอกันใหม่อีก ขันอีกเรียกอีก ไม่คูอยู่นั่นแหละครับ เรียกขันเรียกกันทั้งวัน นี่แหละครับ ไม่ยอมโดดสักที ก็เลยติดนิสัยแบบนั้นนะครับ นิสัยก็เลย ขันเรียกยาวๆ ถ้าขยับ นกป่าขยับไม่คูนี่ครับ อาการก็ไม่ค่อยสู้จะดีเท่าไหร่นะครับ เพราะว่าเราต้อง แก้ไขคือเอานก ต่อตัวนั้นออกไป ให้ไกลจากเพื่อนนะครับไม่ให้เห็นเลยนานๆหน่อยหรือเอาไปแขวนหน้าห้องน้ำที่คนเดินผ่านบ่อยๆไม่มีนก ตัวอื่นไปอยู่ใกล้นะครับนั่นแหละได้ยินแต่เสียงไกลๆแล้วพอเอามาที่นี่เอาออกต่อเลย คูแน่นอนครับถ้าแบบนั้นครับ สักอาทิตย์หนึ่ง2 อาทิตย์อย่างนี้ครับเขาไม่เคยเห็นนกเลยไม่อยากให้ออกมาเห็นนกตัวอื่นนะครับ แก้ไขนะครับวิธีแก้ไขก็ ต้องทำแบบนั้นนะครับ ก็ เรื่องนกไม่เล่นวงในนะครับถ้าเรียกขันโยนเรียกมาวงนอกเนี่ยดีมากพอเข้ามาเป็นแบบนั้นให้แก้ไขแบบนี้ครับ อาการนกของเราเราอยู่ที่บ้านมันเป็นยังไงเราแขวนตรงไหนนี่แหละก็ให้แก้ไข ช่วงที่เรา เอาไว้บ้านอย่าให้ไปอยู่ใกล้นกตัวอื่นนะครับสำหรับนกต่อนะครับ ใกล้จดใกล้กันเนี่ยเขา เห็นกันทุกวันเขาก็นึกว่าเป็นเพื่อนเขานั่นแหละนกป่าเข้ามาแล้วก็ ไม่จวดนะครับ ก็เรื่องนี้ก็ฝากให้น้องๆนะครับลองทำดูนะครับ ก็ ต่อไปก็เรื่องนกนะครับช่วงนี้ ปลายฝนต้นหนาวนะครับเข้าหนาวแล้วล่ะ เข้ายังไม่ลึก <laughs> เข้าหนาวแค่นิดๆหน่อยๆยังไม่รู้สึกนะครับว่า แถวเพชรบูรณ์ บ้านผมก็ยังมีฝนอยู่นะครับน้ำท่วมกันสนั่นหวั่นไหวน้ำท่วมเดือน12นี่แหละครับเป็นของจริงนะครับเป็นของจริงว่า วันเพ็ญเดือน12น้ำไหลนองเต็มตลิ่งนี่อันนี้แน่นอนเลยครับเต็มตลิ่งแท้ๆปีนี้ครับ ตรงกับที่เขาร้องเพลง ในสมัยก่อนนะครับวันเพ็ญเดือน12น้ำไหลนองเต็มตลิ่งน้ำไหลนองเต็มตลิ่ง มีจริงๆครับผมเกิดมาผมเพิ่งจะเห็นนี่แหละ ก็ฝนตก เดือน11 12เนี่ย แรงมากนะครับน้ำทุ่งนาผมตอนแรกแห้งแล้วผมว่าจะสูบ น้ำใส่ข้าว แต่พอฝนมาก็ไม่ต้องสูบยากครับเป็นการดีเลยนะครับก็ขอบคุณเทวดานะครับที่ประทานฝนมาให้แต่คนที่ โดนก็คือพวกที่หว่านข้าวใหม่ข้าวนาปลังนะครับก็ ผมก็เคยโดนมานะครับ <laughs> โดนมาผมก็สูบจน ไม่มี ค่าน้ำมันนู่นเลยครับ ก็ผ่านพ้นมาได้ข้าวเดี๋ยวนี้โตแล้วครับอีกประมาณเดือนธันวาก็น่าจะได้เก็บเกี่ยวนะครับ ก็ถือว่าผ่านนะครับฝนตกมาก็ไม่กลัวแล้วทีนี้พวกที่หว่านใหม่เนี่ยกลัวมากก็ มีเรื่องที่ เล่าเรื่องนกนะครับเมื่อวานก็จัดมานะครับจัดมา 5 6 6 ตัวนะครับ ก็เป็นนกต่ออยู่3เป็นนกฝึกอยู่3นะครับ คูอ่างอยู่ตัวหนึ่งอ่างยาวๆแต่ผมยังไม่ได้ยินหรอกครับแต่เจ้าของบอกว่าคูอ่างเพราะว่าเขา เอาไว้ทุ่งนานะครับ มัวแต่ทำงานมีแต่ข้าวกับน้ำไปให้ข้าวกระบอกเต็มอย่างใหญ่เลยนะครับก็น้ำก็ใส่เต็มกระบอกไว้นะครับ ก็ วันหนึ่ง2 วันค่อยไปดูทีหนึ่งโอ้โห เอาผ้าคลุมไว้อย่างดีนะครับกันยงกันเหยี่ยวเอาไว้ที่ทุ่งนานะครับก็จักรพงศ์ไปจัดมาหมดแล้วเมื่อวานนี้ไม่ให้เหลือนะครับเพราะว่าสงสารนกนะครับเราเอามาปุ๊บผมมาแต่งกรงแต่ง ใส่ อาหารใหม่โอ้โหรีบกินเลยครับไม่ได้เอามาทุ่งนาด้วยวันนี้ผมมาอยู่ทุ่งนา นกเอาแขวนไปในบ้านนะครับตอนเช้านี่ว่าจะขันหรือเปล่าไม่รู้อยู่ทางบ้านเดี๋ยวกลับไปบ้านจะถาม ยายนะครับ อยู่นอนอยู่บ้าน ขันดีหรือเปล่าแต่เมื่อวานมาถึงก็คูดีอยู่ครับผมจัดอาหารให้เรียบร้อยนะครับอาหารผสมสมุนไพรจักรพงศ์ลองดูว่าเขาจะจวดไวขนาดไหนนะครับ ดินดำผสมสมุนไพรธัญพืชผสมสมุนไพรข้าวขัดสมุนไพรนะครับ ก็จัดให้ไปเต็มอัตราศึกแล้วเมื่อวานนี้นะครับ ก็ คุยเรื่องนกนะครับช่วงนี้ก็ ออกต่อได้นะครับออกต่อได้เพราะว่าข้าวใหม่ปลามันนะครับข้าวใหม่ปลามันน้องๆก็ขยันต่อบางทีก็ไปติดลูกนกนะครับลูกนกก็ยังมีอยู่นะครับลูกนกยังมี พวกที่ เจริญพันธุ์ออกทุกเดือนนะครับพูดง่ายๆว่าออกทุกเดือนเพราะว่าเขา สมบูรณ์ช่วงนี้สมบูรณ์เนี่ย จับคู่กันช่วงนี้กินอาหาร ข้าวปลาอยู่ในนาของชาวนานะครับ เม็ดข้าวโพดตกเลื่อเม็ดถั่วเขียวนะครับ คึกนะครับช่วงนี้นะครับถ้าออกไปต่อก็ช่วงนี้นะครับ ไม่มีฝนแล้วนะครับไม่มีฝน ก็ อากาศแล้งนะครับทำให้นก เริ่มคึกเริ่มออกตากปีกตากขนนะครับ ก็สามารถที่ออกต่อได้เลยนะครับเมื่อเช้านี้ นกป่ามาเร้าถึง ในกระท่อมจักรพงศ์เลยครับ ว่าก็โอเคเพราะว่าส่งสัญญาณว่า เขาเริ่มคึกแล้วนกป่านะครับนกต่อเราก็สนั่นหวั่นไหวนอนฟังอยู่เมื่อเช้านี้นอนฟังอยู่ประมาณ 7:30 ตื่นขึ้นมา ตื่นแล้วล่ะแต่นอนฟังนกนะครับว่าตัวไหนจะคึกตัวไหนจะไม่คึกนะครับก็นกป่ามาถึง หน้ากระท่อมเลยก็ ไม่ต่อแล้วครับเอาปล่อยไว้นี่แหละให้เรากับนกเราให้นกเราคึกนะครับให้มาถึง บ้านเลยถึงกระท่อมเลยนะครับ นี่แหละครับนกที่ เราจะออกต่อนะครับสำหรับน้องๆมือใหม่นกที่ควรจะออกต่อนะครับไม่ว่า จะเป็นนกท่านไปได้มาจากอาจารย์ต่างๆนะครับก็ ให้มาถึงตัวเราเนี่ยครับ ให้มาถึงอยู่กับเราเนี่ยให้มันลงคอนก่อนให้มันคุ้นหน้ากับเราก่อนนะครับคุ้นหน้าคุ้นตาย้ายไปนี่จับไม่ค่อยดิ้นแล้วนั่นแหละครับเอาออกไปต่อ ลงคอนขยับปีกปั๊บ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 นี่มันขยับปีกคงรู้นะครับว่า หมายถึง คึกนะครับคึกเต็มที่แล้วขยับปีกปั๊บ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  และจะทำให้นก ของเราไม่ตื่นกลัวนะครับไม่ตกใจนะครับ เอาขึ้นต้นไม้ก็ซัดเลยจวดเลยอย่างนั้น เล่นได้แน่นอน ไม่ใช่ว่า นก เอามาแล้วเป็นนกต่อก็ขึ้นเลยยังไม่คุ้นหน้า หน้าแต่ก่อนเป็นคนแก่ แล้ว พอมาอยู่กับคนหนุ่มมันก็ สงสัยสิครับ ยังวิตกอยู่ยังกังวลว่า ใครเนาะยังไม่รู้นะครับสัตว์เขามีความรู้สึกเหมือนกันว่าเจ้าของ คนนี้ใจดีไหมคนนั้นที่ได้ไปในใจดีหรือใจร้ายเขายังไม่รู้จักนิสัยเรานะให้คุ้นเคยกันก่อนนะครับค่อยออกไปต่อครับยังไงก็ดีครับเพราะว่าเราไปเห็นแล้วอยู่ที่บ้านเขาหรือ อาจารย์ต่างๆส่งมาให้นะครับเขาเห็นดีแล้วเราเห็นคลิปเห็นอะไรเขาเรียบร้อยแล้วนอกจาก เขาส่งไปไม่ใช่ตัวนะครับไม่ใช่ตัวนะครับบางทีผมได้ข่าวจาก น้องๆพี่น้อง FC ว่า ได้นกไปนะครับ อาจารย์นั้นอาจารย์นี้ส่งมาให้นะครับได้ไปแล้วไม่ถูกตัว ฟังเสียงขันแล้วก็ไม่ใช่แล้ว ดูลักษณะเขาดูนะครับคนเขาซื้อเนี่ย คนเขาซื้อเขาจะดูตัวนะครับ ดูตัวเขาดูจับนั่นจริงๆครับ คนซื้อนะครับ ลูกค้าแต่ละคนนะครับ ซื้อนกไปนี่เขาจะขอรูปหน่อย ขอรูปถ่ายของนกตัวนั้น เขาจะดูเลยว่ามีลักษณะแบบไหนแบบไหนเขาดูออกนะครับไม่ใช่ว่าจะมาหลอกกินตาเขานกเขาก็คือนกเขาไม่ใช่นะครับคนรัก นกเขาจะดูนกเขาออก ดูตัวที่เขาจะซื้อออกนะครับว่า แล้วอีกประการหนึ่งนะครับการ ดูก็ไม่ใช่ดูก็ไม่ชัดเจนเท่าไหร่ นะครับดูในกล้องนะครับในรูปถ่ายนะครับ มันจะส่งผลอีกรอบหนึ่งก็คือ เสียงขัน เสียงเรียกเสียงคูนะครับที่เราส่งคลิปให้เขาดูนะครับ ว่ามันใช่ตัวนั้นหรือเปล่านะครับนอกจากนกตัวนั้นไปถึงแล้วจะหลบเสียงจะเล็กลง เสียงจะ drop ลงนะครับพอมัน เรียบร้อยแล้วมันไปถึงมันอยู่เนื้ออยู่ตัวแล้วมันก็ต้องแสดงอาการของมันว่าเสียงแบบนี้เสียงแบบนี้มีคูอ่างมี เรียก คำคูนะครับมีคูหนุนอย่างนี้ครับเดี๋ยวมัน ฟ้องมาเองครับนี่แหละสุดท้ายก็คือว่า เขาจะรู้ตอนนั้นครับว่าเรา จริงใจซื่อสัตย์กับเขาหรือไม่นะครับให้น้องๆบางท่าน ที่ดูจักรพงศ์อยู่นะครับ พวกที่แบ่งนกให้พี่น้องไปนะครับก็ดูไว้บ้างนะครับเขารู้นะครับว่า พอมันไปถึงเขาแล้วเสียงมันเป็นแบบไหนอาการแบบไหนเขารู้นะครับ เขาดูออก อย่าไปหลอกกันนะครับ ก็ขอขอบพระคุณนะครับพี่น้อง FC ทั่วประเทศที่ให้ความเมตตาจักรพงศ์นะครับไม่ว่าจะเป็นข้าวเป็นเพนียดเป็นดินดำข้าวขัดสมุนไพรนะครับก็ยัง หนาแน่นนะครับให้ความไว้วางใจจักรพงศ์มาตลอดนะครับนกต่อจวดๆนะครับก็ อย่าลืมนะครับตอนนี้ก็มีโปรโมชั่นในเพจนะครับมีโปรโมชั่นของน้องๆลูกชายผมนี่แหละครับ มีโปรโมชั่น ก็ดูในเพจเอาจักรพงศ์ก็ของจักรพงศ์ก็ไม่มีโปรโมชั่นกับเขาหรอกครับก็เหมือนเดิมถ้า สงสารจักรพงศ์ ช่วยเหลืออยากช่วยเหลือค่าน้ำมันจักรพงศ์ก็สั่งจักรพงศ์ได้ ไม่มีโปรโมชั่นนะครับถ้าอยากได้โปรโมชั่นไปสั่งในเพจกับน้องๆเขาเลยนะครับ จักรพงศ์ส่งให้เหมือนเดิมนะครับสบายใจได้นะครับ การ ส่งการโอนต่างๆนะครับ ไม่ต้องกลัวนะครับถ้า นามสกุลวงศาธนทรัพย์ โอนเลยครับ ประเภทอาหารนกพวกอุปกรณ์ต่างๆนะครับ วงศาธนทรัพย์นะครับ ลูกชายผมนะครับก็ สามารถที่จะโอนได้เลยในบัญชีเขานะครับ ก็ไม่ต้องห่วงไม่ต้องกลัวนะครับผมดูแลและรับผิดชอบอยู่นะครับ ทุกอย่างนะครับอาหารนกข้าวคัดสมุนไพรดินดงดินดำ เส้าพะเนียดนะครับอยู่กับจักรพงศ์หมดนะครับเพราะว่าเขาเป็นแอดมินให้ แต่ผมเป็นคนส่งครับ อ่ะก็คุยมานานพอสมควร อย่าลืมรักษาสุขภาพด้วยนะครับปลายฝนต้นหนาว ให้พี่น้อง รักษาสุขภาพเวลาดื่มสุรานะครับก็อย่าดื่มมากนะครับช่วงนี้เป็นช่วงเทศกาลจากกฐินมา ก็เป็น ลอยกระทงนะครับหนาวนะครับ ดื่ม อากาศ เปลี่ยนนะครับเราดื่มเมาแล้วอากาศเปลี่ยนเสื้อผ้าไม่ได้ใส่นอนอาจจะไหลตายได้นะครับช็อกได้ให้ระมัดระวัง ร่างกายเราด้วยนะครับ จะได้กินกันไป เล่นสนุกกันไปนานๆนะครับ โดยเฉพาะ ผู้สูงวัยนะครับ ดื่มน้ำอุ่นดื่มน้ำขิงนะครับให้รักษาสุขภาพเดินเหินไปต่อนกก็ให้ระมัดระวังนะครับ สำหรับวันนี้ก็คุยมานานพอสมควรครับก็ขอจบคลิปลงเพียงแค่นี้ก่อน คลิปหน้าเจอกันใหม่ครับสวัสดีครับ